ชีสเค้กสูตรนี้นะครับจะเป็นชีสเค้กสูตรอบครับจะมีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะฮะเหมาะที่รับประทานกับซอสผลไม้หรือว่าผลไม้สดก็ได้นะครับ ตัวฐานนี่นะฮะจะมีตัวบิสกิตเหมือนเดิมครับผมซึ่งสำหรับครั้งนี้นะฮะแทนที่เราจะทุบด้วยมือเราทำงานให้ว่องไวมากขึ้นนะครับใส่ลงไปในเครื่องบดสับได้เลยครับ พร้อมกับเนยนะฮะเนยที่ละลายมาแล้วนะครับ เราใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับเนยนะครับสูตรนี้เนี่ยผมจะใช้น้อยลงจากสูตรที่แล้วนะครับสูตรที่แล้วเราใช้อยู่40 กรัมสูตรนี้เราใช้แค่30 กรัมครับเพราะว่าเราจะนำฐานบิสกิตเนี่ยไปอบด้วยครับถ้าเราใส่เนยเท่ากับสูตรที่แล้วเนี่ยนะครับจะแฉะมากเกินไปเวลาที่เราอบครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ใส่ส่วนประกอบลงไปในพิมพ์ได้เลยครับ เช่นเดียวกันนะครับง่ายๆครับคุณผู้ชมสามารถใช้ก้นแก้วนะฮะเกลี่ยให้บิสกิตกระจายทั่วๆพิมพ์ครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเข้าอบแล้วครับผมตั้งเตาอบไว้180 องศานะครับเราจะอบเฉพาะตัวฐานก่อนเนี่ยเป็นเวลา10 นาทีครับ คุณผู้ชมครับหลายๆคนนะฮะที่เวลาทำชีสเค้กแล้วก็ดูสูตรตามอินเทอร์เน็ตหรือดูสูตรของฝรั่งนะครับบางทีเนี่ยสำหรับตัวฐานของชีสเค้กเนี่ยเขาจะใช้คำว่า digestive biscuit ก็เป็นรูปแบบที่ผมใช้เมื่อกี้นี้นะครับบางทีก็จะใช้คำว่า Graham cracker เขามีความแตกต่างกันอย่างไรครับจริงๆแล้วทั้งสองตัวเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว digestive biscuit เนี่ยครับจะมาจากทางด้านยุโรปมาจากทางด้านอังกฤษนะครับต้นกำเนิดของเขาเนี่ยเกิดขึ้นโดยแพทย์ชาวสกอตแลนด์2คนคิดค้นขึ้นมานะครับการที่มีคำว่า digestive เนี่ยเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยนะครับส่วนประกอบของเขาจะมีส่วนประกอบของเบกกิ้งโซดาด้วยเขาเชื่อว่าช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารได้นะครับนั่นคือที่มาของเขาส่วน Graham Cracker อันนี้จะมาจากอเมริกานะครับจะสังเกตนะครับว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยจะค่อนข้างแห้งกว่านะครับดังนั้นเวลาที่เราเอามาทำฐานชีสเค้กแล้วคุณผู้ชมใช้ Graham Cracker อาจจะต้องปรับสัดส่วนของเนยให้ขึ้นมาอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ เรานำออกมาจากเตานะฮะในขณะเดียวกันครับเราจะต้องพักให้เย็นลงก่อนที่จะใส่เจ้าตัวชีสเค้กลงไปนะครับสำหรับส่วนประกอบของตัวครีมชีสนะครับที่จะอยู่บนฐานแครกเกอร์ของเรามีส่วนประกอบดังนี้ครับครีมชีส225 กรัมน้ำตาลทราย80 กรัมครีมเปรี้ยว105 กรัมครีม105 มิลลิลิตรน้ำมะนาวเลมอน1ช้อนชา วานิลาครึ่งช้อนชาไข่ไก่2ฟองแป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะครึ่ง ก่อนอื่นนะครับครีมชีสเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยก้อนหนึ่งเขา225 กรัมพอดีเป๊ะ จะดีมากเลยถ้าเผื่อเรานำมาทิ้งที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับ เราตีครีมชีสให้นุ่มขึ้นเล็กน้อยก่อนครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลครับผม ตีให้เข้ากันครับ ส่วนผสมของแป้งครับซึ่งแป้งที่เราใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะฮะ เพื่อให้ได้เนื้อที่เนียนนุ่มนะครับเราต้องร่อนนะครับผม ร่อนเสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ใส่ไข่ครับเราใช้ทั้งหมด2ฟองนะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับกลิ่นวานิลาเล็กน้อย น้ำมะนาวนะครับ มีครีมครับผม แล้วก็มีซาวครีม แล้วก็ตีเบาๆครับให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวแครกเกอร์เย็นลงแล้วนะครับ เราก็จะ กองเนื้อชีสเค้กของเราครับใส่ลงไปเลยครับ หลายๆสูตรนะครับเขาจะอบชีสเค้กในลักษณะเป็น water bath นะครับหรือว่ามีน้ำร้อนอยู่รอบๆพิมพ์นะครับแต่สูตรของเราไม่ต้องครับเพราะว่าเราใช้ความร้อนเนี่ยค่อนข้างต่ำใช้อยู่ที่แค่165 องศาเท่านั้นนะครับแล้วอบโดยตรงได้เลยครับ ชีสเค้กไซส์นี้นะครับเราใช้เวลาในการอบอยู่ที่ 45 นาทีครับ หลังจากนี้นะครับเราจะพักเขาให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับขอบของเขาเนี่ยอาจจะหลุดออกเล็กน้อยเพราะว่าจะมีการหดตัวนิดหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากที่เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วก่อนที่เราจะตัดชีสเค้กได้เนี่ยนะครับเราต้องนำไปแช่ให้เย็นดีก่อนอีกสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ ข้อดีของพิมพ์ถอดก้นนะครับเนี่ยฮะ เราก็ถอดมาเรียบร้อยแล้วละ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับชีสเค้กสูตรนี้ต้องทานเย็นๆนะครับถึงจะอร่อยครับ ดูเนื้อสัมผัสของเขาสิครับ เนื้อจะค่อนข้างแน่นนะครับ เรียกว่าเน้นๆที่รสของครีมชีสนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเข้ากันได้ดีมากกับซอสผลไม้หรือผลไม้สดก็ได้นะครับ และนี่ก็คือ Baked Cheesecake ครับ